สบายดี
ดี
สบายดีจีที่
สบายด
สบายดี
วันนี้ เปิดคลิปอยู่ในเฮือนกับ มีของขวัญ มาจากประเทศไทยพู้นแหละ
จากกรุงเทพมหานครสบายดีเด้อ
นี่
Fc เด้อบ่จะอยู่ด้านหลัง ของฝากจากผู้ใหญ่ใจบุญทางกรุงเทพ
เพิ่นฝากมาครั้งที่สองเนาะพระเจ้าเนาะ ผ่านมานี่ได้ได้ปีนึงแล้วเนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะ
อ่า
ตัวให้ตัว
เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่
คือสัพพุไทย
ให้แล้วก็ให้บ่จอยเป็นสะพานบุญผู้ที่ริเริ่ม ผู้ที่เป็นผู้ที่จุดประกายให้เป็น
สะพานบุญบ่
สะพานบุญ เริ่มแรกแม่นเพิ่นส่ง
นายแก
ไปเป็นเป็นประเภทยายากิน
อยากกิน
ยาสามัญประจำบ้านตอนนั้นบ่จอยยังไปเลาะไทยชนบทอยู่ แล้วเพิ่นก็
ลุ้นมันยัง
มีคนอยากได้ยาแล้วเพิ่นก็ฝากยามาให้
บูฮู ยานเก็บโฟ
แล้วก็ริเริ่มมี
ยานเก็บโฟ
เครื่องของมีเสื้อผ้ามีหยังเลยเพิ่นส่งมาให้นะ อ่าเป็นเป็นผู้ที่
เปิดทางให้
เปิดทาง อ่า แล้วก็เฮาก็ได้เฮ็ดตลอดจนฮอดปัจจุบันนี้
หาวิธีกัน
แกบอดีดิ
เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ
นี่นี่
เบิ่งลูกสาวไทยกันลุ้นนำกันสองคนเลย
แม่นี่เก็บบอนี่เก็บบอ
เบิ่งว่าแม่แก
แล้วก็ของก็ข้างๆแล้วก็มีของน้องบุญมาเด้อ
นี่ แก๊ปตัวนี้ของของของน้องบุญมากแก๊ปนี้เราจะไปให้เพิ่น
อ่า จักกิโลครับมีเขียนใส่จักกิโล
เสียเลย
เห็นบ่
เห็นเบิ่งใช้ปฏิ
คู่ละคู่ละ
เล่นนะ
จักกิโลนะ
นำดับ
สิบสิบกิโล
อ๋อ
ของของเฮาเด้
เอา ของเฮา
ไป
น่าจะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นี่ ที่มันยังมีขนมให้ลูก <laughs> ว้านี่นะ
อ้าว
มันยังที่
มาฮู้
ไม่รู้แกะใส่
แกนี่นะตอนนี้มันไปเก็บ
โอ้เบอร์แก๊สกะอันนั้นหมดเลยนะ
จิกเลย ไม่จิกเลยแม่
ข้างหมดแล้วเนาะ
อืม
นี่เก็บมัน
จะเขาแกะเบิ่งบ่เลยยังปินคางมาพี่แม่ปินคางมาพี่เดี๋ยวก็บ่รุ่นแล้วเนาะเฮ้ย
จาก
<laughs> ค่อยๆไขทีละน้อย
แต่
ขนม
มันยังที่
โอ้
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 อันยังยัง
เอาหมด
ยังยังยัง
มันคืออิหยังนี่
น้ำปลาบ่
คิดว่าตับชี
เออขึ้นมาแป๊บซี่ลูก
พี่ พี่เอียงนี่
เออเอาหมดหมดเคาะก็ลูกโอ้ เอ้ยคักอะไร
แม่นี่ยาดมแม่
ฝันว่าอยากได้ได้เห็นเฮือนน้องใจ
แม่ แม่นี่ยาดมแม่
และเข
โอ้คักอะไร
โอ้ยาดม
นี่
อันนั้นเคียงเลยเนาะ
อ่ะ เข่งเข่งเอาทีละอันลูกเอาแล้วไม่มีแล้วนะ
มันยังนะเพตตี้ใครเบิ่งดู
โคม
โคม
มันยังที่
หมูหูและ
อ๋อหมดอ๋อมันแตกเลยฮะนะ
โอ้พอ
โอม
อันนี้
อืมโคม
เอาแม่เอาไป
ไฟฉายนะได้เรื่องนะ
นี่อันนี้อันนี้
นี่ยังอีกเออ
มาม่า
มันคือ
โอ้
ขนม
อีหยังนี่ยา
บอ
อืม
หลายเด้ถึงนี่
นี่
เฮ้ยเจที่ดีใจ
นี่
เอ
หมดอันนี้
อนี่ หมดลูก
ให้แพทเท
มันยังนะเพตตี้
น่าจะ
นี่นี่ขนมเจ้านี่นี่นี่
นี่ เออ
นี่นี่
ครีมอาบน้
อันถูกแขว
อืม
โอ
อืม้
ปิ้นไปหาให้นี่เอาขนมเจ้านี่เอา
ขับใจ
ำยาสีฟัน
ไปสีฟัน
โอ้มีแต่อาหารแบบของเขาเจที่มักเลยแพตตี้มัก
ครับ
ยา
เลย
มันคืออีหยังนี่
เมียงนะ
ยา
พาพลา
แม่อันนี้ละถูเรียงเลยวะเออถู
เอามาเอามาเอามามาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน
บ่
หลายอย่างอะไรวะเนี่ย
อาทู แม่มึงอาทูนี่แม่
มีแฟบหนึ่ง
มันยังพอนี่
โอ้ไปซ้ายแล้วครับ
มีตัดน้อยกันไกร
มีดแม่นี่
นี่ลูกนี่
ยังอันนี้พอ
เฮ้ยมันไม่แม่จีลุ้นไหมต้องมีของขวัญสาวไทยและนี่
เอามีด
เฮ้ย
เพราะว่า
อันนี้ของใส่ส่วน
รอ
รวมเอาไปขายเบิ่งเจ้าหยัง
ลุ้น
เอามันคือยัง
แต่
จ้องเอาไว้เจ้าไว้ไปโรงเรียน
นี่นี่เขาต้องลุ้น
พาตัว บ่จอย
เอาเอาอ้อลูกเอาออกให้ลุงเบิ้งลูก
สนใจ ไฟสายนี่แหละ
อีหยัง
อันนี้น้ำยาพับ
โอ้
อีหยังอีหยัง
พนุ่ม
ค่อยๆค่อยๆ
หรือว่า
หยุดให้แม่แกะดิเด้อ
ไอ้อย่างนะ
<laughs> รู้สึกว่าแม่นี่จะกว่าลูกเลยเนาะ
ไอ้
เพราะว่า
อีหยังเป็นสบู่
ไอ้เพิ่นเคยฝากอันอุปกรณ์เธอสาวผู้ไทยเด้ไม่นะบ่ใจเนาะเพิ่นฝากเครื่องมาให้สาวผู้ไทยอันนั้น
แป้งหนูพออุ้ยเยอะ น้ำยาพับพนุ่ม
บ่จอยมักโคมนี่โอ้ได้เรื่องแล้วโคมนี่โอ้
พอเอามีดพอมีด
คืออย่างนะ
โอ้นี่นี่
ลุ้นน้ำกันลุ้นกัน
เครื่องใส่ครัวเฮือนนั่นนี่เนาะ
อย่างเด้ แพตตี้ก็ยังลุ้นนะแม่ลุ้นน้ำกันนะลุ้นน้ำกัน
เอออันนั้นตีอันเซตี
ก็ตัวแกตัวนี้แฮะ
ก็คอยแกะเทละอย่างเออ
เอาโบ
อ่ะ <laughs> ยาสมุนไพร
ยาบำรุง
เออ
นี่
นี่ก็ติ๊กเกอร์เกลือแกะเบิ่งแม่
มันยังนี่ มันยัง
อีหยังโฮมโฮม
หัวใจ
อันนี้ยาอย่าง
อันนี้มียาบำรุง
ว้า
นี่ก็
ยาหอมบำรุงหัวใจ
ว เร็วเพราะก็ไฟออกมาอีก
ยาสีฟัน
โอ้ข้าวปลา
นี่เพาะนี่เพาะที่ใจขนาดนี้
กระติกน้ำร้อนบ่
นี่
เยี่ยมน้ำเย็น
นี่หน้าหนาวเว้ยเอา
จักแล้วมันจะให้ไปตีให้น้ำไปกินโอ้งามเลยตัวนี้
ให้ลูกไปโรงเรียน
เห็นยาดมอีกแล้ว
ฮะ
ข้าวโอ๊ตบอก
โอ้ย
อันนี้นะตัวเขาส่งกินนะเด้
นี่ กาไฟพอ
โกโก้โอ้ดีมีแต่ของ
อันนี้สวยอันนี้
แพตตี้ แพตตี้เจที่
นี่ กระเป๋า
อีหยัง
กระเป๋าเสื้อเคิง
อันนี้โบงโบงโบง
นี่คำจ้องนี่ก็
แม่พอเอาโบง
ให้ลูกไป
คันห่ม
ไปโรงเรียน
ล่มล่มล่ม
โบงแม่เอาโบง
นี่แพตนี่ไปโรงเรียนนี่เห็นว่านี่
มันคือยัง
นี่
แม่เอา
ถ้าเอา
นี่
โบง
ว้ายเอาออกมา
โอ้หลายอันนี้ยังมีเมิร์ดอยู่
นี่สบู่นี่
อันนี้นี่นี่เขาเปาะมะฮู
อืม
มันยังแฟบสักเครื่องโอโม่บ่นี่แม่นบ่
อันนี้น้ำร้อนก็ดีน้ำเย็นก็ดีตัวนี้ครับ
เก็บเอาลูก
อันนี้เหมาะกับการเข้าชนบทเข้าไปถ่ายคลิป
แม่เอา
นี่
ยาสระผมมัน
แม่เอาใส่บาตรเอาเป็นใส่บาตร
โอ้นี่เทนนี่เพาะคักนี่
อู้
แป้งขันนี่
คือ
แม่แกะเลยตัวนี้นะ
โซกุ โซกุบุสุครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำ
เอาแม่ กีฬานี่
อ่าของใส่
นี่มาม่านี่ของไซส์ครัวเพื่อน
ป๊อบ
เอาของพ่อ
นี่
คืออะไรโกนหนวด
โอ้ขนมไอ้กระหลายอะไร
หลายเด้ หมด
นี่มดกระหลายเอาเอาเอากันหมดนะ
หมดเอาออกบาทเนี่ย
นี่ปลาติ
ปลาบมานับ
บัก
เขียง
นี่นี่
หลาย
นี่ตัวนี้
โอ้เขียงนี่ก็คักแล้ว
นี่ สมุนไพร
เอามี
นี่ได้ยาดมนี่โอ้สุดยอดเลยเฮาชนบทนี่ซุ
นี่บอจอยนี่ถึกใจตัวนี้กับตัวนี้สองอย่างนี่คือว่า
นี่
ลม
เหมาะแก่การเข้าเข้าไปชนบท
พอมีสายอันนี้อ่ะ
อ่า
สายโคมโคมโอ้ไปสายนี่มันใหญ่คักเลยเนาะ
อืมหอมคักเลยเพาะ
ใช่ใช่เอออันนั้นตี
ให้ไม่เท้าจะดมเลย
ใช่
เออหอมเลย
รสชาติแบบ วินหัวเนาะคักอะไร
ตัวนี้ดิ
มันหึ่นๆเนาะ
อืมแบบว่าคือคือคืออย่างนะ
ฮะ
มักดมอย่าดมเนี่ยตัวนั้นเด้ตัวนั้นเฮามักดมบ่ตัวใด
อัดอัดมัน
เป็นของใส่ในครัวเรือน
นี่
แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
นี่
อันนี้นะเห็นเขารีวิว
จำเป็นเลยนะ
ไป
นี่นะ
เอาอยู่เข้าเฮ็ดแนวกิน
อันนี้คือหยัง
มันคืออันที่
เลย
เอาลูกมีบ่ลูก
โท
อย่าอย่า
ถงยังเลยน่ะ
อย่าอย่าดม
อืมตัวนี้ก็ตัวนี้หอมไปอันนึงนี่ได้พอ
ตัวนี้จนแตกเนาะ
ของไผ่นี่ของเฮาเลย
ตัวนี้แตกดิ
โอ้
อืม
ไฟฉายขาดหัว แอล อีดีได้ของ
อโบ
แอล อี ดี ได้ โอ้ตัวนี้แหละคุ้มค่า
เอา
ได้ขนมนะแซ่บได้ขนมนี่นะ
เอา
นี่เดี๋ยวมีดพร้อมโอ้ยเดี๋ยวมีดไหม้เลยอ๋อเพิ่นมัดให้ข้างอะไรมาจ้ะ
เอ
เอากันบาดกันเลย
กันบ้านเนาะ
เอาเอา
ครีมอำน้ำแพตตี้นี่ชื่อใจนะแพตตี้เนาะ
มันคือยังขนมบ่นี่
น้ำน้ำปลาน้ำปลา
อันนี้ไฟแช็กนะเป็นอันนั้นโมเมนตี้ตัว
นี่มันบอกใช้แก๊สนะ
เออ
เออเฮาบ่มีแก๊ส
ของไข่
เอาบ่มีแก๊ส
เพื่อนเฮาบ่มีแก๊ส
มีตัดน้อย
ปรับพนุ่ม นี่อันนี้มีของลูกกินนะมันยังนี่
เอาบ่มากินแล้ว
นี่คือ
โกโก้
แซ่บเลย
คืออันนี้คือ
อ่ะขอบใจลุงเพิ่นนะแม่ขอบคุณนะแม่
เทียนเนี่ยเนาะ
นี่ เช่นอันนี้
กำลังกำลังอันนี้เสือกันฝน
ของกิน ซื้อกระฝนให้ลูกนะ
ของเจที่บ่
ของเฮานี่ของเฮา
ของแพตตี้เจที่
อืม
มาจัดเล่นกันวันนี้ลูกได้ครบแล้ว
ใช่แล้วเมื่อกี้นี่โอ้ยานี่ยานี่ยา
นี่ นี่กะ
พารา จี พีโอ
แม่อยากแกะ
นี่นี่เด้พอมันยังนี่นะดี
พารา
แม่อยากแกะ
กระเพาะบ่
จี พี โอ
เบิ่งแม่
บ่บ่บ่แกะลูก
ยาแคปซูล
เอาคัด
เห็ดลินจือสูตร
เอามีมาเป็นไหม
สูตรสองตราจี
สบู่
เอาของกินมาเป็นพี่เลย
อันนี้เอาคิดโบโบแม่อันนี้คิดโบโบ
ยาแผนโบราณ
บ้ง
ยาแคปซูลเนี่ยบางดียัง
เอาคิด
เด้อันนี้ก็ดีเพราะนี่นะนี่นี่
บำรุงร่างกายสรรพคุณบำรุงร่างกาย
อันนี้มันคือ
โอ้
บอกบอกอันนี้มันคือ
แม่แกงมาดมแบบนี้หัวใจ
อืมอืมอันนี้
น้อยแต่จิต
อันนี้ กันไกร แม่
ยาหอม
แม่แม่
เยอะ
ยาหอมเทพจิต
ภาษาไทยเขียนว่ากันไกร
อืมอืม
มันจะดมนะบอลเนี่ย
มีตัดมา
โบ่งผู้ดีเลยเขากิน
อืมยังไม่
แน่นอน
แก้ลมบำรุงหัวใจแก้ลมพวก พวกยาดมยาหน้าละประเภทนี้
โอ้เก่งไก่นี่คักอะไร
ฮะ
เก่งไก่
นี่อันนี้นะ
กันไกร
ไก่
เก่งไก่
เออ
เว้าไป นั่นมุกหรือเปลือกหอย
กันไก่
เออ
กินไก่เลยวะ
เออ เอากินแล้วไม่ขนมนี่นะ
พี่เพิ่นเคยอันน่ะเคยฝากยา
นี่
ผู้ที่แกะมือเลย
พาราฝากขาวยานั้นไปแจกเขาแต่ก่อน
เอา
สีนี้แหละ
ยาพาราฝากขาวนี่โอ้ ก็ขักเนาะ
เอามาดูลูกตัวนั้นนะ
นี่
ถุงยังนั่นนะ
มันคือยังนี่
ฮะ
เออถูกเคล
ยาเอ่อยาสีฟัน
มันถูกเคี้ยว
นี่เอาสิแกะใส่อันนี้มันหอมไหม
หอมเลยเมื่อกี้ แม่บอกคำหอมแม่
อืมอืม
นี่หอม
ยายา
น่ะ
โอ้ย
ยาพารา G จีพีโอ
คักเลยนั่นนะ
โอเคครับ
ยาพาราทางเมืองไทยมันจะดีกว่ายาทางลาวเฮา
แม่นดีแบบดีคักอะไร
ไทลีนอนนี่ไทลีนอนนี่เวลาเป็นไข้นี่
แกะใส่
กินนี่หายแล้วเหือสัตว์ออกเลยไทลี
เออกระไซลูกเออเพิ่นเอามาเฮอไซกระไซโลดเอา
ไทลีนอนไทลีนอนคือคักใหญ่ อยู่ลาวเฮามันมีแต่ซะอ่าพารา
พาราเซตามอน
พาราพาราแล้วก็
ตัวนี้
ซาร่าซาร่านี่ก็มาจากเมือง
มันยังนี่นะ
อันยาซาลา
ไทยซาร่า แต่นี่บ่ค่อยมีมันไทลีนอนบ่มีเลยอยู่เมืองลาวนอกจาก
ลดไข้
แถวสะหวันนะเขต
ไอ้เฮ็ดยัง
บรรเทาอาการปวดอันนี้นะ
เล็ก เอาไปทำไมกินแม่
ยา
แฟบนะลูก
โอ้ยนอกจากนี้ยัง
นี่ขนม
นี่สบู่
แก้วแล้วยังมีกันซื่นอีกเลย
ใส่หมูมาจากปีอันนี้
ยังมีถุงมันอีก
สบู่นี่
พา
ใส่หมดปีเลย
รา
ดีใจบ่
เซตามอน
โอ
ดีใจครั้ง้แรก
เอ
เซตามอน
เลย
้ยได้ของฝากเนาะ
อันนี้ก็พาราได้พอ
ตอนใหญ่
อืม
ได้ของ
มาก
พารา
ฝากนำพ่อลุง
ตอนตอนยังน้อยนี่
เออ
ยังเคยอยู่
เออลูกสาวไทยว่าดีใจเพิ่นไม่เคยเห็น
บัด บัดใหญ่มากเคยครั้งนึงเลย
ตอนตอนตอนนั้น
ไปส่งไฟแช็ก
ตอนนั้น
มีด
เรายังน้อยอยู่เนาะตกเพิ่นฝากเครื่องมาเฮอเนาะบัดเจ้าเนาะ
บ่วง เครื่องใช้ครัวเรือนแล้วก็ของอยู่ของกินเนาะ
แม่นของอยู่ของกิน
เป็นประเภทเดี๋ยวจะเข้า
ประเภทอันนี้ก็
นี่
กล้องหรือว่าเดี๋ยวเฮาสิยับเบิ่งกล้องว่าบ่ได้ เห็น
เออ อันนี้ก็ แซ่บแบบนี้อายเธอมัก
แซ่บแล้วกินตอนเช้าบำรุง
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ <laughs> ดีใจ
แม่มีหมดบอกเลย
ป้าติอันนี้ถุงละ ละกิโลเลยแล้วนี่
อืม
เออแม่มึงมัน
เพราะ
สามสี่กิน
มันมีเลขหนึ่ง
สำไพรกับบ่จ้อยกินแล้วหมดปีพุ่นแหละ
อืม
<laughs> บ่ค่อยเลยนั้นป้า
แฟบอีกแล้วโอ้แฟบมันนี่หอมนะเนี่ยเขาบอก
โอ้ย
อืม
หอมไหม
พอดีเลยแกะอันนั้น
ลูก
ของถึกใจบ่จอยเป็นไฟฉายกับ
นี่
กระติกน้ำ
หน้าหนาวเนาะ ยันลูกสาวเพิ่นเอาไปเป็นนั่นอันนั้นแหละ คักเนาะ แบบหน้าหนาวเนาะเขา
เก็บน้ำอุ่น
เขาไปชนบทเนาะ
มันหนาว
ไอ้เฮาเจสิ
ก็เก็บน้ำเย็นก็ได้เก็บน้ำกินก็ได้
แม่มาชิ
ที่ <laughs> รักษาคนฝากมาให้เลยนะ
ไอ้เฮา
โอ้นี่คอยนะถือใจนะนี้
ไอ้เฮา ไอ้เฮา
นี่ ของครัวเฮือน
ไอ้เฮา
นี่
อืม
ป้าเตียนนี่กะ
เออ
รสดี ซ้ำสิใส่ซ้ำสิกิน
แม่ แม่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 
ป้าน้อยเนาะอันนี้เราเราจะเอาเว้นก่อนเพราะว่าเราตัวเก่าเขายังมีอยู่สิหลาย
น้ำหนักแปดร้อยกรัม
งามเลย
อืมก็ไว้ใส่แล้วเออใส่แล้วแหละ
ของอีแม่เป็นสีขาวตัวนี้
เออ
แม่ตัวนี้มันเป็นน้ำ
ตัวนี้มันสีอันนี้มัน
อ้าลูกชายดีใจ มีกะ
เย้
ดีแล้วแพตตี้เจที่มาตรงเฮียนโลกิน มีรถอย่างแน่นี่
แล้วก็
น้ำมันรถอันนี้
รถอะไร
รสหมูสับ
เวลารถอะไรเวลามาจะได้
ไวๆเนี่ย
รถหมูสับ
รถหมูชับ
เส้นน้ำใส มันก็เส้นน้ำใส
ปัด
เจเจทีดีใจอยู่บ่เจที
ดีใจแฮง
ดีใจแล้วปิ้นซ้ายปิ้นขวาอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ต้มยำต้มยำกุ้ง
ต้นต้น ต้นนั้นเพิ่นฟังมาตอนนั้นเจที่ได้จักปีแล้วบ่ใจเราบ่ได้เฮาแกะนำบ่
บ่ได้เข้าแค่นั้น
อันนี้เพิ่นดีใจเบิ่ง
<laughs>
<laughs> มีจักในเฮ็ด <laughs> ดีใจบ่
ยำยำจัมโบ้
เอาขอบคุณขอบคุณพ่อลุงหลายๆดูได้ๆบ่ได้ๆ
รสเป็ดพะโล้
ขอบคุณเด้อพ่อลุง
หลายๆเด้อ
แนมกล้องพี่แนมกล้องยกมือนกงามๆนกงามๆแล้วก็
แนมกอง นบมาดิขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงแหม่
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุง
ที่ฝากอันของมาให้หลาน
ฝากของมาให้ลา
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
แข็งแห้ง
<laughs> สาธุเลยให้เด้อ
ชัดจุ
<laughs> ครั้งแรกเบิ่งอันเอาลูกเฮาคลิปนี่นับกับอันนั้นเนาะบ่จะเนาะบ่เคยได้อันนั้น
เอ้ยเอา
เรียนปหนึ่งกำลังเรียนอยู่ปหนึ่ง
อันนี้ก็ ปหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้โม
ปสอง
โมสาม
น้องแพตตี้เนี่ยมสามแล้ว
น้องพตีมสาม
เอาแพตตี้ขอบยกมือขอบคุณ
ขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อเว้าเป็นบ่
ขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อที่ส่งเครื่องมาให้น้อง
ให้ลูกเออ
เออหลานให้ละ
เออหลาน
ให้ลา เออ
<laughs>
น้องอีก
ไปเฮียนไปเฮียนอยู่หอมอขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประมาณห้าหกกิโลเด้อท่านผู้ชมขับ
ก็
ใจ
รถ
โอ
อยู่
นี่ขอ้งเออเออ
ค่ะเออนี่
อย่าพาไปแกะมาอย่าพาไปแกะ
ในห้องว่าอยากเอา
<laughs> เอาเป็น
นี่ของใครเอาไว้
แบบว่าบ่บ่เคยแบบ
หอม หอมหอม
มีของขวัญบัดนี้หั้นนะสุเพิ่นก็ดีใจเนาะว่าจ้ะเนาะ
อืม <laughs>
เพราะว่าโดนเลยแหละจนฮอดปีนึงแล้วเนาะ
แม่เบิ่ง
ปีและเพิ่นส่งมาให้
เบิ่งนี่ของเฮา
ได้เครื่องของมันก็จะมีแบบนึง
แม่น
เงินคำก็อีกแบบนึง
แม่น
มันมีค่าคนละแบบ
อันนี้น่ะใส่ฮอดลูกฮอดหลานไปพุ่นแหละนี่นะเครื่องใส่นี่คืออ๋อนี่แหละนี่
บ่วงมาแต่ไทยข้างในเนาะ
มาแต่ไทยคักเลยคันเฮาซื้อของของเวียดน่ะบางๆอันนี้ซื้อคักอะไรอันนี้ก็ลูกสาวซักโรงเรียนเครื่องไปโรงเรียนนี่เก็บไว้ลูก
หลังจาก
ยาดม
เฮาเปิดกล้องเปิดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็
ไอ
แม่น
ตอนบ่ายสิแล่น
หมดแล้ว หมดเลย
เข้าไปหาน้องบุญมา
แลนเฮาไปให้ให้น้องบุญมาอีกเนาะ
อ่าไปรุ่นว่าเขาน้องน้องบุญมามีหยังแหน่อ่า
ของเฮาฮู้แหละว่ามันซำนี้ได้ถงนะลูกไปโรงเรียนนี่นี่โอ้เบิ่งเฮาสิไขเบิ่ง
บออันนี้มันเป็นถุงเครื่องเครื่อง
แต่เนาะมีมดเนาะบ่จ้ะเนาะ
หมด
รู้สึกว่ามันตอมจะมันตอมขนมอะเนาะ
น่าจะจักประมาณจักวันบุเพิ่นฝากมาได้แล้วประมาณ สี่ห้า มื้อ
ได้บ่สี่หกมือเจ็ดมือ
ส่ำนั้นแหละขนาดฝากด่วนได้นี่ได้เพิ่นว่าส่งด่วน
ก็ยังแบบ
ที่จริงมาฮอดมุกดาหารโดนแล้วแต่
ใช่ไหมตัวตัวนี้นั่นอันนั้น
ฮอดคิวเขาเด้
คล้ายๆคือแฟต
เขาเป็นอ่าคิวที่เครื่องเขามาวันที่นั้นที่นั้นเขาจะเก็บเครื่องเขามาฝาก
เอาเว้นถูอันนั้น
นี่ทางผู้ใหญ่เพิ่นจ่ายให้หมดเลยได้อท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นจ่าย
ค่าฝากเครื่องฝากของยังเพิ่นโอนมาให้หมดค่าน้ำมอกค่าน้ำมันเนาะ
ปลายทางต้นทางเนาะบ่จ้ะเนาะ
แม่นแหละทั้งปลายทางทั้ง
เพิ่
เอือ
ต้นทาง
นเพิ่นจ่ายให้หมด
แต่ยังเข้าไปติ
ยังมาลูกยังมา
อ่า
นักเข้ามัน นักเข้ามัน
ไปก็เอาไปเพื่อเคิงเอาเป็นหลังสึ
มาเฮาสิจบคลิปแล้วบาดนี้ได้เครื่องของแล้วก็เดี๋ยวเก็บ
เออ
เอาไว้
เออเก็บเอาไว้เว้นใส่ถ้วย
อ๋อสบู่
โอ้ประทับใจหลายถึกใจหลายสบู่พร้อมเนาะบ่ได้ซื้อ
เอ้ย ดีใจเห็นบ่ลูกชายว่าแม่เอ้ยเป็นปีพุ่นละจังหมดนี่ลูกชายล่ะสาวไทย
สบู่ตัวนี้เลยค่ะ
เพิ่นดีใจ
เพิ่นเพิ่นเคย
แปรงสีฟัน
ปีกายเนี่ยเพิ่นฝากมาก็เฮาก็บ่ได้ซื้อดน
เฮาเฮาบ่ได้ซื้อได้เครื่องใช้จนได้ สี่ห้าเดือน คือประเภทแบบ แบบนี้ชูรสแบบนี้หั้นนะมันก็อันนี้แค่ได้สับไทยบ่ค่อยได้เฮ็ดกินแห้งแห้งดน น้ำปงน้ำปลา
นะสรุปเนาะบัดนี้ได้เครื่องของ
แม่
อันนี้ก็ได้แหละมันพวกนะ
ประทับใจหลายสิ่งหลายอย่าง
เออ
ที่สำคัญก็ได้พวกยากงยากิน
แม่
เนาะอันนี้เป็นเครื่องใช้ครัวเรือนที่เฮาใช้ประจำวันอยู่แล้วเนาะ แสดงว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อ
อีเป็นเดือก
ก็ประหยัดงบไป
แม่บ่ได้ซื้อ
ก็ไม่เข้าใจแล้วมันเป็นภาษาจีนเนาะ
หลายเดือนเติบ แล้วก็บ่จอยประทับใจพวกโคมพวกอันนี้อ่าเพราะว่าเฮา
แน่
เอาไปชนบทเนาะ
ไปชนบทชนบท
ชนบท
เจ้า
คือไปเที่ยวไปถ่ายคลิปก็ได้ใช้หมดพวกนี้เนาะ
หอยไว้ในกล่องรถ
ก็สำคัญ โอเคเนาะก่อนอื่นหมดบ่จอยทั้งครอบครัวต้องกล่าวความขอบ
น้ำมัน นั่งดีๆลูกนั่งดี
บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องฝากของ
อืม นับดีๆงาม
แล้วก็จ่ายให้หมดแล้วก็ค่าน้ำมันค่าน้ำมันพร้อมเนาะเพิ่นฝากมาอีก หนึ่งพัน บาท มาจ่ายค่าเครื่องค่าของแล้วก็ใส่น้ำมันรถ หลังจากไปนำมอบให้กับน้องบุญมาเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญเจริญในหน้าที่การงานทุกประการเนาะขอขอบคุณหลายๆ
ยกขึ้นเออเก่งเก่งไปเอาเอามาเก็บเว้นมานี่
เก็บบาดนี้
เอาตัวไปใส่ห้องน้ำกับป้าห้องน้ำลูก เออ
ตัวนี้ของเฮา
เออ
แมงกัน
เออแพทสิเปลี่ยนเลยบ่ไปสิฟันกับ